เป็นอย่างไรบ้างครับกับไฟต์เมื่อกี้
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ายกแรกเราตามค่ะเลยแบบเราต้องเดินเข้าหาเขาก่อน มันก็เลยแบบ พอเข้าแล้วเข้าทางเขาก็เลยโดนค่ะ ถ้าถามนะคะเขาก็ไม่ได้มีหมัดเยอะค่ะ แต่หนูเข้าไปเดินทางเขาเอง แต่ก็มีแค่ฮุกพลิก แล้วก็ตรงหมัดหลัง แต่เราไปเสียลูกฮุกพลิกเยอะค่ะ ก็เลยทำให้แบบเราก็เข้าทางเขาเลย ตอนยกแรกคิดว่าขยับค่ะ ขยับเข้าออก ขยับเข้าออกแล้วโจ๊ะโจ๊ะกัน แต่พอยกแรกเราตามเราก็ต้องเปลี่ยนแผนค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มานี่ก็เกินคาดแล้วค่ะ เข้ารอบ8ก็ ต้องกลับไปแก้ไขอีกหลายอย่าง เพราะว่าเรายังอ่อนหลายๆด้านค่ะ แบบประสบการณ์ บ้างเวลากอดอะไรอย่างนี้เรายังไม่ค่อยได้แบบ ถนัดเหมือนคนที่อยู่นานๆเก่าๆแล้ว ก็ รู้สึกว่า ใครนิ่งกว่าบนเวทีคนนั้นชนะค่ะ ถ้าถามว่าเรื่องประสบการณ์เอาจริงๆมันก็มีแค่ลูกเวลาตุกติกนุกนิกประสบการณ์บางครั้งก็ไม่ได้เกี่ยวเยอะ แต่ถ้าใครนิ่งกว่าคนนั้นก็ชนะค่ะ ก็คงจะเป็นครอบครัวเลยค่ะ ก็ขอโทษน้องขอโทษหน้าที่แบบทำได้แค่รอบ8ก็เต็มที่แล้ว ก็ขอโทษการที่แบบได้แค่รอบ8
แค่นี้ทุกคนก็ภูมิใจมากแล้วครับจริงๆ
เชื่อว่าทุกคนยังเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับ ต้องกลับมาใหม่แข็งแกร่งกว่าเดิมครับ
สู้ต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ